เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเจ้าบอลนะครับกับเกม Poke Saga นะครับผมในคลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมที่ดีหนึ่งกิจกรรมเลยนะครับในเกม Poke Saga นะครับผมต้องบอกว่าน่าจะมาเดือนละครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันกิจกรรมถุงรางวัลอันนี้นะครับที่มีหินอุกกาบาตแล้วก็ตัวปั๊มแซดอยู่นะครับซึ่งสองอันเนี้ยเราแค่ใช้เพชรซื้อและเอาไปรีเอาไปเพิ่มพลังได้แบบง่ายมากนะครับต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เพิ่มพลังได้ง่ายนะครับแค่เราเก็บเพชรนะครับผมนะฮะสร้อยมือแซดเนี่ยจะปลดช่วงเวลเจ็ดสิบห้ามั้งถ้าผมฟังคนดูมาไม่ผิดนะเพราะว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามาเวลเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าไม่เจ็ดสิบห้าก็แปดสิบ เก้าสิบนี่แหละนะครับคือผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการรีให้ดูแล้วนะครับว่ามันได้พลังเยอะแค่ไหนนะลองไปหาดูคลิปเก่าๆนะครับผมก็ต้องบอกว่าเพิ่มพลังเยอะจริงนะท่านผู้ชมนะนะครับคือปกติสร้อยมือแซดจะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราอัพตรงนี้เป็นสีทองหมดแล้วนะครับสามช่องนะสามอันบนอันซ้ายอันขวาเนี่ยเป็นสีทองหมดแล้วใช่ไหมเราสามารถกดอัปเกรดได้เนี่ยเป็นสร้อยมือแซดแบบพวกนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็มาในตรงเนี้ยมันสามารถกดให้เป็นสายฟ้าได้อีกเออนะครับเพิ่มพลังได้อีกนะครับผมนะฮะแล้วในสร้อยมือแซดอันเนี้ยเราก็สามารถหาพวกหินสีเขียวเนี่ยมาอัพได้นะครับมันมีหินสีเขียวสีฟ้าสีส้มมั้งนะครับก็อัพแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปเรื่อยนะครับผมนะฮะเออก็จะได้พลังนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมยังไม่กดสายฟ้าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมีสีส้มหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมสีส้มอันนี้ เดี๋ยวผมจะกดรีให้ดูอ่าสีส้มเป้าวะส้มสิแต่ว่ามันต้องเป็นสายฟ้าน่ะมันต้องเป็นสายฟ้าเออนะครับแต่เดี๋ยวผมจะรีให้ดูไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะนะครับมีสองพันนะครับผมอ่าได้มาหนึ่งอันแล้วครับผมอ่าก็คือเปลี่ยน status เลยเจิบอ่าเห็นไหมเราได้ status เพิ่มขึ้นมาอีกนะกดล็อกไปเลยนะครับและก็รีที่เหลือนะครับให้ติดสายฟ้าอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม status อีกนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับผมนิดหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะคือมันเป็นการเพิ่ม status แบบง่ายๆทุกคนไม่ต้องเข้าใจอะไรยากเลยนะครับแค่หาหินมารีแค่นั้นเองนะครับคือสร้อยสร้อยมือแส้อันแรกอะนะครับก็คือรีให้เป็นสีส้มคืออันนี้ก็แค่รีติดสายฟ้ารู้สึกว่าจะไม่ติดเลยเว้ยฮัลโหลนะครับติดอันเดียวเองเหรอโอ้โหจะหมดแล้วอะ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 ฮัลโหลห้าสิบหมดจึบเรียบร้อยโอเคที่เหลือก็ใช้เพชรเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็แค่เราแค่มาหารีแค่นั้นเองครับคือมันจะทำให้เราได้ status เพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะแค่เรามีเพชร เนี่ยมาซื้อจบเลยนะครับผมหรือถ้าใครไม่อยากใช้เพชรตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเลยผมแค่มาแนะนำกิจกรรมเฉยๆก็คือมันดีจริงๆนะมันดีจริงๆนะท่านผู้ชมนะนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับกิจกรรมวงล้อเนี่ยเมื่อก่อนนะมันจะมีให้เราสุ่มฟรีหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะได้ห้าร้อยเพชรใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีห้าร้อยเพชรแล้วเดี๋ยวนี้มีขั้นต่ำสุดก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรคือถ้าเราสุ่มแล้วได้สัก สามพัน ห้าพัน เพชรขึ้นไปเนี่ยก็คือคุ้มนะครับมีถึง เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็นะครับ ต้องเติมเท่านั้นนะครับผมถึงจะสุ่มได้นะฮะตอนนี้นะครับผมนะกิจกรรมในตอนนี้นะสำหรับวงล้อเพชรนะครับผมแล้วก็เติมเงินข้ามเซิร์ฟนะใครเติมเงินก็จะได้เหรียญอ่าแลกรูปมิลาโซลาก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะแลกแลกอันต้าเนคอสมาเหรอใช่ไหมอันนี้ผมจำจำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ไม่ก็แลกแลกชุดแฟชั่นนั่นแหละนะแล้วก็อันเนี้ยน่าจะแลกอันต้าเนคอสมาหรือเปล่าเออนะครับ แล้วก็กิจกรรมรีนิสัยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรีนิสัยจริงๆมันมาทุกเดือนนะมันมีนี่ของฟรีอยู่นะครับเดี๋ยวมันก็แจกนะครับผมนะฮะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมปาฏิหาริย์นะจริงๆผมมาพูดถึงกิจกรรมนี้มันช้ามากเลยนะนะครับไม่เป็นไรหลักๆเนี่ยผมแค่มาแนะนำถุงรางวัลตรงนี้นะไม่รู้มันจะมาเดือนละครั้งหรือเปล่าแต่ว่าคือมันเป็นการเพิ่มพลังแบบไม่ต้องยุ่งยากเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็เพิ่มเพียวๆโดยตรงเลยนะครับก็สบายตรงเนี้ยนะครับก็พึ่งดวงมานิดหน่อยนะครับสำหรับการอ่ารีสายฟ้ารีหาหลอดสีสีสีส้มนะครับเออแล้วก็กิจกรรมแรกตอนนี้ก็จะมีพวกปกติครับตัว Resonance ตัว Master นะครับมี Dynamax Machado มาด้วยนะครับมี Sticker Master ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับก็ลองมาเลือกกันดูนะว่าอยากได้ตัวไหนนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมนะฮะตัว Solar Mirage นะครับเห็นไหมมันเป็นตัวฟรีนะผู้ชมนะแค่เก็บชิปครบ ห้าพัน เราก็แลกได้แล้วนะครับผมถึงได้บอกเลยว่าตัวละครสมัยนี้มันหาง่ายผู้เล่นใหม่ๆก็หาง่ายนะครับแค่เราต้องอดทนเก็บนะครับแถมร่าง Master เนี่ยเราก็เก็บได้ง่ายด้วยเหมือนกันเพราะว่าเกมเนี่ยมันให้สุ่มวงล้อสิบครั้งฟรีใช่ไหมเราแค่มีเพชร สองอย่างเลยเราแค่มีเพชรมีเศษชิปเราก็จะได้แล้วเราก็ต้องพึ่งดวงมาด้วยนะว่าเราจะหมุนฟักทองได้เท่าไหร่นะครับค่อยๆเก็บไปห้าร้อยฟักทองแล้วก็ได้สติ๊กเกอร์ Master ครบแล้วก็ทำร่าง Master จบอ่าเอเต้ก็เหมือนกันเงื่อนไขเหมือนกันนะครับโปเกมอนฟรีๆเนี่ยเยอะนะครับผมนะฮะแค่เราต้องแบบว่าอดทนเก็บเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดกาชาพาเกียด้วยมี แปดพัน นี่แหละนะครับเดี๋ยวค่อยเอาเศษชิปที่เหลือเอามาแลกเอานะครับอืมประมาณนั้นแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เยอะนะเดี๋ยวเจอกันคลิปพรุ่งนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปเก็บเพชรเก็บชิปเก็บฟักทองนะครับเพื่อแลกกิจกรรมนะครับแล้วก็เก็บเพื่อที่จะซื้อของอัพ status ของเรานะครับก็พยายามเข้านะเทรนเนอร์ทุกท่านบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม